โอ้รถเมล์ไปแล้ว ไม่ทันรถเมล์แล้วไปค่ะทำงานด้วยกันค่ะทุกคน ลมแรงนะคะวันนี้ ลมแรง Good morning everyone สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆ เช้าวันจันทร์ ไปทำงานนะคะทุกคน จันทร์ถึงศุกร์ ก็ หยุดเสาร์อาทิตย์ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะคุณศรีบ้าน มาปั่นจักรยานไปทำงานด้วยกันค่ะ ฟังเสียงลม <laughs> เช้าวันจันทร์ ตี 5:04 ไปทำงานด้วยกันค่ะ ขอบคุณนะคะคุณศรีบาน ใช้เวลา <laughs> ในปั่นจักรยานไปทำงาน ช้าสุดก็20นาทีนะคะ เร็วสุดก็18นาที17นาที แล้วแต่ แอดนันมีแรงปั่น <laughs> ก็จะได้เห็นดอกไม้บ้านคนสวยๆ แวบๆเห็นแวบๆ เดินหงายค่ะ เห็นไหม อีเกิ่งอีเกิ้ง อ๋อ เย็นค่ะ ดูลูกพรุนค่ะ คุณสีบาน หล่นเต็มพื้นเลยสีเหลือง ดกมาก อากาศยามเช้างี้ก็แค่ 14-15 องศาค่ะ แต่ไปตอนบ่ายก็ 20 กว่าองศา 20 องศา 22 องศา แต่เข้าร่มก็ เย็นค่ะ Thank you to everyone ขอบคุณนะคะ คุณยังน้อนี่ Hot Sun Love ป้าเป็นแก่ <laughs> ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ พี่นางสวัสดีค่ะ วันนี้ดีหน่อย ไม่ได้ขับสวนลมนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ มาปั่นจักรยานออกกำลังกาย ด้วยกันค่ะ ไปทำงาน ปั่นจักรยานก็จะไม่ค่อยได้อ่านคอมเมนต์นะคะ พี่ๆเพื่อนๆ ก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ เสียงเจ้าเจ้า <laughs> ยามเช้า ไปด้วยกันค่ะทุกคน 10 กว่านาที ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ เห็นไหมคะตี 5คนเขาก็ออกวิ่ง บางทีเขาออกวิ่ง ปั่นจักรยานเจอ เวลาออกก่อนเวลาเนาะค่ะ ตี 4กว่าเขาก็ออกวิ่งแล้ว ใครเนาะนี่ คุณกิต กิตนาเหรอคะ สวัสดีนะคะ ขอบคุณค่ะ ก็จะไม่ค่อยได้มองคอมเมนต์เท่าไหร่นะคะ เพราะว่าปั่นจักรยาน คุยกันนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ ไปเที่ยวหากันค่ะ แต่ถ้า จันทร์ถึงศุกร์นี่ แอดไปของใครช้าก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ เพราะว่าทำงาน ด้วยเวลาไม่ตรงกันด้วยนะคะทุกคน ก็จะพยายาม วิ่ง ปั่นให้เต็มที่ <laughs> แต่ก็งานเริ่มน้อยลงแล้วค่ะ ไม่ค่อยมีโอแล้ว ค่ะดอกไม้สวยไหม รักไปปลูกที่บ้านไหม เข้าปลูกไว้ข้างทาง <laughs> เมื่อวานนี้ตกปลากี่ชั่วโมงอะ2 ชั่วโมง อยู่แต่ว่า ขึ้นไลฟ์ ไม่ถึงชั่วโมง เราขี้เกียจไปทางขลุกขลัก แต่ไปทางนี้ก็ตัวแมลงเยอะมาก ตัวแมลงบินเข้าปาก อันนี้ไปริมแม่น้ำนะคะ Hello my friend I'm fine, thank you. What about you? Thank you for support my channel. <laughs> I go to work now. Thank you, thank you so much.
Now in Denmark, 5 o'clock and 12 minutes, and I go to work with my bike. <laughs> คุณปาวานสวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณเพื่อนใหม่เพื่อนเก่านะคะ เพื่อนใหม่ถ้ามีบ้านก็ทิ้งจดหมายน้อยไว้หลังบ้านเด้อค่ะ เดี๋ยวสิไปหา ไปยามไปเยือนเด้อค่ะพี่น้อง ไปยามกัน นี่มาตกนี่เมื่อวานนี้มาตกปลาตรงนี้ค่ะ ฟู่แมลง บินชนกล้องไหมคะทุกคน ห้ามอ้าปากเด้อ Take care, have a great day. Thank you so much. Same to you. You too, my dear friend. Woo. Have a nice day to everyone. วันนี้รู้สึกว่าเวลาจะไปสายกว่า เวลาเดิม 4 นาที ตอนนี้ตี 5:14จากนี้ไปก็คงอีกไม่ถึง 10 นาที นะคะ พี่ๆเพื่อนๆ ดูค่ะเงียบไหม น่าปั่นจักรยานนะตอนเช้า แต่ถ้าหน้าหนาวก็ไม่มานะคะ เพราะว่ามืด ไฟไม่มี เราถือกล้องเราก็ไม่อยากจะออกไปข้างนอกเท่าไหร่ ดูหงส์ค่ะ มีลูกด้วย จะได้เห็นธรรมชาติยามเช้านะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ Thank you to everyone ค่ะ เช้าๆก็จะได้ชมธรรมชาตินะคะ ถนนโล่งดีจัง ช่วงนี้คนยังไป ยังหยุด holiday กันอยู่นะคะ จะกลับมาเต็มที่ก็เดือนหน้า ประมาณอาทิตย์ที่2เดือนหน้าแอดนั้นก็หยุดอาทิตย์หนึ่งค่ะ วันที่10ก็จะไปเที่ยวนอกเมือง เห็ดปีนี้ขึ้นไม่พร้อมกันเลยอ่ะ ดูค่ะ นี่ดูเขาจะเลี้ยว ขับมาอย่างเต็มที่เลย โอ้โห Thank you บางทีคนขับประมาทก็ไม่สนใจเห็นเรา ปั่นมาอย่างนี้ เขาก็เลี้ยวนะ เรา ปั่นจักรยานเราต้องระวังด้วย อย่าว่า เขาให้ความสำคัญรถจักรยานมากที่นี่ แต่บางคนก็ ไม่ได้สนตุ้ยค่ะ ดู ขับอย่างเดียว เพราะว่าทางเส้นนี้แถวนี้มันเป็นบริษัทเนาะค่ะทุกคน รถบรรทุกเยอะ ไม่ใช่แต่เขาระวังเรา เราก็ต้องระวังเขาด้วย อันตรายเด้ พี่เล็ก ขอบคุณค่ะ สวัสดีนะคะพี่เล็ก ทำยังไงเนาะจะได้พูดเก่งเหมือน คุณศรีบานกับพี่เล็ก เดี๋ยวคุณศรีบาน เดี๋ยวคุณศรีบานก็ว่า นี่ขนาดพูดไม่เก่งนะ ยังไม่หยุดเลยตั้งแต่ปั่นออกจากบ้าน <laughs> <laughs> พี่เล็กแกงหน่อไม้เผื่อมึงเด้อกินเผื่อมึงเด้อ ทางนี้อดเหลือเกิน <laughs> ไหลตามสถานการณ์ใช่ไหมคะ นี่เห็นไหม เห็นไหม เห็นเราปั่นมาเนี่ยมันก็ออกมาเลย บางทีมันคิดว่าขับพ้นมันก็ไม่พ้นนะ ฮอดแล้วฮอดหม่องเฮ็ดงานแล้วพี่น้อง ฮอดหม่องเฮ็ดงานแล้ว แถวนี้ก็เป็นบริษัททั้งนั้น 你好 <laughs> ไอ้คิมมันชอบทัก你好 ถึงแล้วค่ะ ว้าว โอ้แฮะ จอดจักรยานแป๊บหนึ่งค่ะพี่ๆเพื่อนๆ ชมรถ พุ่นเปิ้งทองฟ้าพุ่นพี่น้อง อ้าวตะแคง ล็อกรถแป๊บนึงค่ะ โอเคค่ะ เจ้าคุณขอบคุณค่ะ แหมพ่อเบิ้ลหวัดดีนะคะโอ้ยน้องกวาง ใช่ไหมน้องกวาง น้องกวางหรือพ่อเบิ้ล ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ แอดนันไปแล้วค่ะ Thank you to everyone ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ไม่ได้เอ่ยชื่อก็ต้องขอโทษนะคะ พี่ๆเพื่อนๆไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย